ลมหายใจนะหนึ่งสองสามสี่ห้าน้องตัวลงไปข้างหน้าใช้มือแตะที่พื้นนะหนึ่งสามสี่ห้าวาดมือขึ้นมาอยู่ในภาปกติข้อที่สองข้าวฟูเขา ยืนให้เป็นฝ่าเท้าเท้าห่างกันเล็กน้อยวาดมือทั้งสองข้างประกบกันที่เหนือศีรษะตั้งลมหายใจนะหนึ่งสองสามสี่ห้าวาดมือทั้งสองข้างลงมาแนบลำตัวทำซ้ำอีกรอบเข่าขาออกเล็กน้อยวาดมือทั้งสองข้างประกบกันบนหยุดเลยไปเปิดกระโปรงไว้ทำไมหายใจนะ 2องสามสี่ห้าอนาวาทั้งสองข้างสตางสตางลุกขึ้นถ่ายวีดีโอนะสตางนะลุกขึ้นสิคะ่าที่สามพาต้านไม้ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาวางไว้ที่ต้นขาอีกข้างจากนั้นวาดมือที่เหนือหรืับประกบกันนะหนึ่งสามสี่ ไปคุณด้วยจังลูกไม่เอาน้าคุณไอรินด้วยโดสลับขาอีกข้างใช้ขาข้างนึงวางขาพร้อมรอบอ้เนี่ศีสษะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่อย รองท้ากับลูกหาดสู้าเดียาที่สี B, ่ข้าเลนดีี่น่ใน้าเตรียมหือ่งกงสองข้างแนบที่ข้าวลังตัวก้าวเทาข้างใดข้างหนึ่งไปที่หน้าก้าวแห้ข้าสอ,ององอกน้มตัวไปข้างหน้า ไอลินไอรินหนูทำอะไรลูกตงแขนออกโน้มตัวไปข้างหน้ายกขาอีกข้างขึ้นน้หนึ่งสองสามนอนทำอะไรอะทอยสีข้างเข้าขาข้าขา ลกหายใจออกช้าๆค่อยๆยืดตัวขึ้นกลับสู่ท่าเดิมท่าที่หท่าต้้งขาหักวางอทน่แขนและข้อไหยกขาขึ้วางไว้ขาอีกข้างค่อยๆยกตัวลงที่หนือนั่งที่นั่นึ่งสองสามสี Ô mày không biết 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 biết không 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 ยาบปูนปูนหยุดได้แล้วไอรีนไเรนเก่งมากเก่งจังเลยเห็นไหมแชมเปญเก่งจังเลยค่อยๆนตัวลเก่งจังเลย ต้นขายกับภาสทพื่อพี่ดาใช้มือทั้งสองจัี่ขาากนค่อยวให้ศีรษะแต่คือนปูนครับ ยาวขาโดนกันที่โมเดลทำไมหนูไม่ทำละลูกโมเดลเหยุดตรงครับหนึ่งสอสาส่หากดสี่ห้จห้ากหยุดได้แล้วุณท่าตะแตง เริ่มต้นเลขท่าจระเข้ใช้น,น่าท้องนันให้ลำตัวและขายุกสุดขึ้นให้โดนยืดค้างไว้นัหน 1, 2, 3, 4, 5, ึ 4, ่งสองสามสี่ห้าปลับสู่ท่าจระเข้ท่าที่สิบเอ็ด นั่งทั้งสองขึ้นใช้มือทั้งสองจับที่ข้อเท้าจากนั้นดึงข้อเท้าทั้งสองเพื่อให้มันตัวกีตาร์โมเดลกันทำไมล่ะคะโมเดลทำซิโมเดลโมเดลที่สิบสองท่าปลาดาวแปลงร่างเป็นที่ปลาดาว หยุดเถอะปูนทำเหมือนเพื่อน